โอเคค่ะรอบพรีริมินารีเหมือนจะจบลงเป็นแล้วนะคะตอนนี้ก็เดินรบไปทุกคนแล้วนะคะคนที่น่าแบบดูและโดดเด่นก็หนีไมพ้นตวดเต็งทั้งหลายเช่น USA ไ h a i l a n d ฟิลิปปินส์เวียดนามอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ฝั่งฝั่งละตินเองก็คือโคลัมเบียนะคะแล้วก็เม็กซิโกนะเปรูอาบิวี นคะ่ะเราจะไปถามไพ่กันนะว่าจะมาถามกันว่าสาวชาติใดนะคะที่จะมีโอกาสาที่จะมงมิสควีนอินเตอร์เนชั่นแนลควีนทเวนตี้ทเวนตี้โฟร์นี่นะคะ คิดว่าก็น่าจะไม่ไม่เกินคาดแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ตัวเต็งตัวปาดนังซุกนังซ่อนถามว่ามีไหมมันมีไงะคะมาขอดูก่อนว่าชาติแรกเลยโคลัมเบียมีโอกาสที่จะโมงไหมโคลัมเบีย เป็นไพ่เอ่อแห่งเป็นไพ่แห่งการพบรักนะ <Did S 1> เป็นไพ่สองถ้วยนะคะคือเป็นไพ่ที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรต้องมีการร่วมมือกันซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้คะ่ะการตกลงร่วมมือซึ่งกันและกันนะคะเป็นไพ่ okay. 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 แต่คิดว่า <Okay. S 1> คงไม่น่าจะ ทุบในรอบแรกๆนะสำหรับคลรลมเบียเองนะถาดูจะไพ่มงไหมไม่น่าจะมงนะอ่าดูคนต่อไปดูอินเดียหน่อยอินเดียก็เป็นถือไพ่ที่มีโอกาสนะคะ How ừ, ถามว่าเป็นเป็นไพ่ที่มงไหมไหม่นะคะแต่ว่าก็น่าจะมีตุ๊บรอบแรกแรกนะคะสำหรับไพ่ของอินเดียเองนะคะต่อไปนะคะขอดูลาววา <Why? S 2> ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีไพ่หนึ่งนะคะก็คิดว่าน้องก็ไม่น่าจะตุ๊บในรอบแรกแรกนะคะ ก็ถือว่า <benim> ดีนะเนี่ยของเราเองนะคะต่อไปเปรูเธอเปรูได้ไพ่เปรูได้ไพ่พระอาทิตย์ เปรูคนไหนวะเปรูไน้ไพายใหญ่มากเปรูจะยืนหนึ่งเปรูน่าจะยืนหนึ่งเปรูน่าจะยืนหนึ่งอ,อยืนหนึ่งลาตินเลยนะเนี่ยพายใหญ่มากมาขอดูฟิลิปปินส์หน่อย And above all, the education should ดูจากไพ่แล้วฟิลิปปินส์ได้ไพ่อัศวิน <you> คือคาานะคะต้องเริ่มทำอะไรแบบ <from> เหมือนแบบหลังหลังพิริมไปแล้วเนี่ยเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงทำอะไรสักอย่างนะคะ ออก็คือก็ใส่เต็มที่แหละใส่ความเสี่ยงใส่อะไรให้เต็มที่เลยในฝ่ายนอนคิดว่านะโอกาสมุงไหมยะไม่มุงอันนี้ไพ่ดูกันเล่นๆนะคะต่อไปขอดูุภัยไทยแลนด์ เขาเป็นไพ่ประสบความสําเร็จอีกไพ่หนึ่งเช่นเดียวกันค่ะเป็นไพ่ที่จะได้เริ่มต้นทาอะไรใหม่ๆนะคะเป็นไพ่ที่จะต้องเกี่ยวกับการตัดสินใจในการเลือกทางใดทางหนึ่งนะคะอืมถือว่าเป็นไพ่ประสบความสำเร็จไพ่ใบหนึ่งนะคะคิดว่าน้องเข้ารอบลึกๆแน่นอนนะคะ ต่อไปขอดูไพ<ป>ย USA สเไพย USA เเป็นไพ่ที่ใหญ่เช่นเดียวกันนะคะเป็นไพ่ราชาถือดาบนะก็เป็นไพ่ที่มีความเสียวฉลาดนะคะ<บ>เป็นไพ่ที่มีการตัดขาด ในความด้านความคิดความอะไรคือเป็นไพ่ที่ฉลาดนะคะสามารถจบเกมได้ทุกอย่าง <the> ก็นั่งบนบันลังเลยนะอันนี้ก็ถือว่าไพ่สูงมากโอกาสสูงมากเช่นเดียวกันนะคะต่อไปขอดูไพ่เวียดนามมีโอกาสที่จะหลุด มีโอกาสที่จะหลุดมงมากเหมือนจะพลาดอะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนี่คือไพ่ตัวเองเลยนะเปรูโอไม่ใช่ไพ่ไอเวียดนามเธออาจจะมีโอกาสที่จะพลาดโอกาสดีๆ Resorting to unregulated medications and surgeries. <laughs> <laughs> <thing laughs> <laughs> <time laughs> so that we can a future where everyone's striving, diversity is celebrated, and no one is left behind just because of who they are. Because at the end of the day, we're all human beings and everyone deserves to be taken care of, including you and thank you and good evening wow canada